นี่ครับรอบเช้าครับ มันก็เข้ามาครับ สี่ดอกครับ
ดอกงามค่ะจ้าเบิ่งโลดตุปูอยู่อันนี้ดอกบานจ้า เป็นตะลุ่นอยู่จ้าไปหานำกันจ้ามื้อนี้ จะมานเฮ็ดบ่เนาะ หัวเหลี่ยมมองๆ <laughs> เอ้ยดอกเห็ดเนี่ย โอ้ดอกนี้ก็ดอกใหญ่ค่ะ เอ้ยยังให้เก็บอยู่จ้า
มันตะเซาครับ ดอกใหญ่ๆงามๆครับ ครับ งามๆครับ ไปลุ้นนำกันครับ อุ้ย วานที่บ่ได้ เห็นง่ายๆหรอกครับ
นี่จ้ะดอกใหญ่นั่น ดอกใหญ่เอาไว้
ครับดอกใหญ่ครับ
เว้ย
นะครับ ไปลุ้นนำกันครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้า มื้อนี้อิหล่าบ้านนาชาแนลจ้าพาเข้าป่าหาเห็ดอีกแล้วจ้า มาแต่เช้าจ้า ไปลุ้นไปชมนำกันจ้า หลาคักแล้วเนาะจ้ะก็พากันมาเลาะเบิ่งอยู่เพื่อเจอช็อตเด็ดเนาะจ้ะ เพิ่นว่าเพิ่นพ้อแล้วเนาะจ้ะเดี๋ยวพาไปเบิ่งจ้ะไปลุ้นนำกันจ้ะ เพิ่นว่าเพิ่นพ้อแล้วไปเบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่ง บื้อพ้อแล้วพี่น้อง
นะครับ
ว้ายมีอีหลีจ้ะ
ยังอยู่ครับ
หุ้ยหุ้ย
นี่ครับมีดอกกันบานครับ
อ๋อดอกบานมันจ้ะ
ได้อยู่ฝากกัน
ดอกบานมันน่ะเราจะเอาไปเฮ็ดเชื้อเนาะพี่น้องไว้ถ้าปลูกกินปีหน้าบื้อมาดูจ้ะ
นี่ครับ
เอ้ย ยังอยู่เด้ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงกินเด้อ ยังอยู่เนาะ
ขาแบบนี้ เส้นหลังนี่มัน
ไปหาเอาหมู่มันกันจ้าบัดหามันมีเนาะ ไปลุ้นไปเบิ่งนำกันจ้า จะได้เฮ็ดหยังมื้อนี้ ไปเบิ่งเห็ดจ้ะ
ครับ
บ่ <laughs> เอ้าเห็นและจ้ะที่เงาไม้พุ่นไปเบิ่งไปเบิ่ง
มามันปองกาแฟ
อุ้ย โอ้ <laughs> เว้ย
นี่ครับ เห็นมาแต่ที่ไก่พูน
จ้ะ อ้าวอิหยังบ่ตอมมันน่ะ
นี่ครับ อู้ นี่ครับ
โอ้ไข่ใหญ่คัก
ไข่ใหญ่ๆครับ
บ้านจะบ่มีให้เก็บอีกเนาะจ้ะ
มึงนั่นแหละมึงไง โหกโมกก็เคยเยอะขึ้นมาก
เราเนี่ยอันเดียวเนาะ
เออ
ฟองกาแฟหรือเฮ็ดวะ
ให้หวังละดอก
พวกใครได้ยินเลาะมาหนีแล้วนี่
แต่สปีนบ่
แต่มาแต่อัน
โอ้มารอบก่อน
จะมีจนเนาะ
เอาเฮาได้ดอกน้อยไข่น้อยอยู่หั่นเด้ เดี๋ยวพาไปเบิ่งจ้ะเพิ่นพ้อเห็ดเนาะจ้ะ ใช่ล่ะ
พอแล้วครับพอแล้ว สองครับสอง
ไปเบิ่งจ้ะไปเบิ่ง โอ้ย โอ้
ดอกนี้ครับดอกนี้
เว้ย
เอาดอกน้อยก่อน ครับดอกนี้
<laughs> อันนี้ดอกบานจ้านี่
หน้าหมูมีครับตึงหัว
ดอกบานบักใหญ่เลย ยังอยู่ตอนน่ะ คุณ <laughs> ดอกใหญ่ค่ะตอนซ่อนนะจ๊ะดอกใหญ่ค่ะยังดอกแข็งๆอยู่จ้ะ
ดอกใหญ่ดอกหนาครับ นี่ครับ พออีกแล้วครับ
ใช่ล่ะ วู้
เป็นแฟนครับเป็นแฟน
วู้
มาด้วยครับมาเก็บน้ำกัน เห็ดระโงกครับ
ยังเหลือให้เก็บอยู่จ้ะ หัวเหลี่ยมมองๆ <laughs> เอ้ยดอกเห็ดเนี่ย โอ้ดอกนี้ก็ดอกใหญ่ค่ะ เอ้ยยังให้เก็บอยู่จ้า ห้าดอกจ้ะหมู่นี่ บ้านจะเบิดแล้วเนาะ ได้ลุ้นกันอยู่จ้ะ
มันครับ
โอ้ จ้ะ <laughs> สุดยอดจ้า
ครับ หมู่เดียวครับหาดอกครับ ใส่ตาครับ
ไข่นี่คือไข่ใหญ่แท้ๆ
โอ้ยงามๆครับ
เอาเลี้ยงไว้อันใหญ่ขี้ดินถึงดอกมัน โอ้คือสิมานแต่เฮ็ดละโงกแท้น้อมื้อนี้เนาะ
ครับมันตัวเศร้าครับ
โอ้ ย พออีกแล้วจ้า ไปเบิ่งจ้าไปเบิ่ง
หมูใหญ่ครับ
ไปเบิ่งจ้าเพิ่นว่าเพิ่นได้
ให้ไงพี่น้องกัน
เพิ่นพ้อเห็ดละโงกไงโอ้เห็นแล้วอ่ะ
สามดอกครับสามดอก
ปาดปาดปาด เว้ย พูดน่ะพูดน่ะ
นี่ครับดอกหนึ่ง
พูดน่ะ โอ
เอาดอ้กนี้ก่อนครับเอาดอกนี้ก่อน
นี่จ้านี่จ้านี่จ้า คือดีแท้นะ
อีกแล้วครับอีกแล้ว
โอ้หมกปลูกงามมากแท้นะ
นี่ครับ
อย่าพึ่งนะ
อีกแล้วครับดอกใหญ่ครับดอกใหญ่ ของแท้ครับ อุ้ย โอ้
ลมปองง ดอกใหญ่ครับจ้า เฮ้ย ดูนะ หวานแต่เช้าจ้า แต่เห็ดระโงกจ้าคุณเห็ดขาวว่านไหนหลายเป็นได ฟังหาเห็ดระโงกก่อนจ้า
นี่ครับดอกหนึงครับ
ไปจ้าฝ้าวไปหาอีกจ้าพระทำหมานเต็มตาเนาะมัน
ปอจะพูดเดียวครับน้อง
เห็นเห็ดละจ้า เดี๋ยวพาไปเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง ดู นี่อีหลีจ้ะคุณ เฮ้ยเห็ดละโงกพี่น้องเห็ดระโงก เฮ้ยเดี๋ยวเก็บอีหลี วันเน้นเบิดแล้วเนาะจ้ะ นาน นี่อยู่เด้ โลดจ้าเห็ดระโงกจ้า ยังบ่ได้เก็บอยู่จ้า
เห็นไข่เดียวไข่น้อยนี่ใหญ่
ไปเบิ่งจ้าเพิ่นว่าเพิ่นเห็นเห็ด
ที่แรกเห็นไข่นี่
ว้าย
บ้านนี้ว่างั้นเหรอ
เอาละ
เว้ยอยู่ขอกทางละ
หนึ่งสองสามสี่
อยู่ขอข้างมองใกล้ๆคนซ้ำได้ยันละ
ห้าหน่วย
เอามันออกฟังนี้อีหลีตัวนี้อ่ะ ป้า
ไข่ห่านไข่ห่าน
อู้ย
ไปเบิ่งใกล้ๆ
ไข่ห่านไข่ห่าน
นั่น
นี่แหละจ้า
คุณ
วันมัน
ที่แรกเห็นไข่น่ะไม่ไงนี่
เกิดชุดใหม่จ้ะ
คนขี่รถไกลก็บ่เห็น
อู้เฮ้ยเบิ่งนั่นล่ะ นี่แหละจ้ะ
ละ มันหมูโกกมากคนขี่รถ
สองไข่นี
เห็น
มากเป็
่
ดอกนี่บ่ก่อน
นอย่างนี้เนาะ ว่าพี่เห็นผีก่อน
นี่จ้ะสามไข่สี่ไข่แตกหมูคู่ก็จ้ะ
นั่นไข่
เห็น
คุณ
ที่ห้า
ไข่นี่บ่ก่อนวะ
จ้ะไข่ที่ห้า
เออเห็นไข่หน่อย
นี่จ้ะไข่ที่ห้า นี่ไข่ที่ห้า
เออหา
โอ้นี่ไข่ที่ห้าจ้ะไปเก็บกันเลยจ้ะ ไปเก็บกันเลย
ดอกแม่มัน
โอ้ น่ะ
มันมาออกอยู่ฝั่งนี้ตัวนี้ ออกอยู่นอกโพด คนบ่เห็นหนังนอก ออกอยู่นอก
ไข่ใหญ่ครับไข่ใหญ่
อยู่แปรหนทาง อยู่แปรหนทางยังบ่มีผู้เห็นอยู่เนาะ เอ้ย
มื้อนี่สูบลูกงามปานนี้
อืม
มื้อที่รถมาบ่ได้นั่นแล้วบ่ได้จอดแล้วเห็นอยู่
แต่ไข่ใหญ่ๆ นี่ครับเบิ้งครับใกล้ๆครับ โอ้ โป่งดงเลย ครับสี่ไข่ครับ
นี่จะไข่ที่หา
ห้าไข่ เห็นไข่นี่แหละครับก่อน นี่ครับ
หาไข่จ้ะ เอ้ย
ไข่หน่อยมันพกไว้
ขึ้นอีก เอาไข่หน่อยก็มีบอก
พกไว้
โป้ยโป้ยเอาใบไม้โป้ยไว้ นั่นแหละจ้ะ
นี่ครับ ไข่ครับ
วันแม่นจะบ่มีให้เห็นแล้วนะจ้ะก็ยังพออยู่จ้ะหาไข่จ้ะไข่ใหญ่ๆ โอ้ยตั้งมันให้ละโงกดอกนี่มันนี่ นี่จ้ะ
ละโงกครับละโงก นี่ครับ ผลงานมื้อนี้ครับ เห็ดระโงกครับ
เพิ่นมันเห็ดระโงกจ้ะ
หมานคือเก่าครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอิหล่าบ้านนาชาแนลด้วยครับ ดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันสอนนะ
<laughs>